ไหมนะคะ แล้วฉันอยู่กับใครอยู่นะคะ ฉันมี วัตถุประสงค์อะไร ถ้าจิตเราถอยลงมาว่ามันมาอยู่ที่จิตเรานะคะ ถ้ามันไม่วิ่งออกไปอยู่ที่อื่น เราก็จะรู้จักมันเลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ ถึงบางอ้อทันทีเลยนะคะ พอถึงบางอ้อยังไงเราอยู่ตรงไหนเราก็มีความประทับใจในสิ่งที่เราเป็นไปนะคะ ได้ยินเสียงนกไหม เสียงทะเลไกลๆนะคะ มันเป็นคลื่นชนิดหนึ่งที่บำบัด สูตรเราอะ ถ้าเราพิจารณามันเราจะเข้าใจเริ่มจะมีคนงานพม่านะคะ ขับรถไปทำงาน เพราะว่าบางแห่งก็จะเปิดแต่เช้า ครัวเปิดเช้านะคะ ถ้ามีลูกค้า include นะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นแม่ค้าอาหารเช้านะคะ จะเริ่มออกกันวิ่งรถมอไซค์หน้าบ้านนะ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนงาน แต่ช่วงนี้6 โมงเช้าเขาก็จะออกกันใกล้ๆ8 โมงเนาะ ขับรถไปให้ถึงที่ทำงานอย่างน้อย8 โมงครึ่งหรือ8 โมงนะคะ กลุ่มทำงานก่อสร้างนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็รู้จักว่าสิ่งที่เราอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่มันมีอะไรมั่งนะคะ ซันญ่าก็ ในบ้านรอบตัวตอนนี้ที่เกิดขึ้นแทนต้นหญ้าหรือไม้ประดับก็จะมีผักอีเลิศที่ขึ้นมาเอง จากที่เราปักมันไว้ไม่มากนะคะ แล้วก็มียอดมะกอกกำลังออกนะคะ แล้วมียอดมะขามด้วย ตัดมะขามจนยอดมันแตกสะพรั่งเลยค่ะ มะขามที่เรากินมันเป็นพวกมะขามหวาน แต่เราเอาเมล็ดมันไปเททิ้งไว้เลาะๆบ้านนะ มันก็เกิดขึ้นมา ถ้าเราตกแต่งมันดีมันจะกลายเป็น บอนไซหรือเป็น ไม้ที่ถ้าเราตัดมันพอดีพอดีนะคะ มันจะเกิดขึ้นมาให้เราตกแต่งมันได้ ถ้าเราไม่ได้ไปสั่งให้ร้านหรือสวน ร้านจัดสวนมาเอาไอ้พวก พืช เล็กๆตั้งเป็นกระถางกระถางมาตกแต่งนะคะ อย่างนั้นก็ได้เนาะ เสียงนกเริ่มทักทายกันตอนเช้าแล้วนะ มีอาหารเช้า อาหารหูตอนเช้าเริ่มต้นนะคะ ถ้าเราตั้งสเกลนะ สเกลภาษาอังกฤษเรียกว่าชั่งวัดตวงนะ <laughs> กับสิ่งที่เราเข้าใจมันกับตัวเราเองนะคะ ก็จะทำให้เราเรียนรู้ การเป็นตัวเราเฉพาะตนของเราได้นะคะ เดี๋ยวตั้งเปิดน้ำก่อนเนาะว่าเราตั้งน้ำหรือยัง จังหวะนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผักอีเลิศออกดีน่าดูเลยค่ะ ต้นหญ้าอะไรไม้เครืออะไรที่เราไม่เอา เราอยากเอาออก เราก็เด็ดๆมันทิ้งไปนะคะ ทำให้เราได้เรียนรู้จากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใกล้ตัวเราเนาะ เห็นไหม ใบไม้นะคะ มันจะหล่นทุกวันนะคะ เราก็เรียนรู้ด้วยการกวาดมันทุกวันนะคะ ถ้าเราปล่อยมันถึง5วันเนี้ย มันก็จะเป็นเรื่องเนี่ยอย่างเงี้ยทุกเช้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดการมันก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเนาะ และเราก็ยังไม่ได้ตัดเนี่ยมันมีทั้งมะเดื่อนะคะ แล้วก็ต้นไทรนะคะ มันเกิดของมันขึ้นมาเองนะคะ ทุกคนตรงนี้เนาะ เห็นไหมสภาพ บ้าน ทางเดินนั้นไอ้ที่ว่ามันเป็นสีนี้เมื่อก่อนมันดำมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่ เอาเครื่องมาฉีดมันก็จะเป็นสีดำเชื้อราแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่อันนี้เราฉีดมันมากจนพื้นมัน สีของมันจางลงมันก็เลยเกิดเชื้อรานะคะ พอเวลาน้ำไหลมามันจะมาเกาะตรงนี้นะคะ เราก็ ถ้ามันเป็นเมื่อก่อนนี้ก็จะมองเห็นความคราบดำๆเหมือนตรงริมด้านนู้นนะคะ เห็นไหม ติดกับกอไผ่นั่นนะ ถ้าเราเรียนรู้เรื่องใกล้ตัวเราก็ทำให้มันจะทำให้เรา ทำงานไม่เหนื่อยขึ้นนะคะ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้เป็นเนี่ยดีนะ อย่างเช่นสายยางสูบน้ำสายยางต่อท่อ เมื่อก่อนนี้เราอยากจะอยู่บ้านหรือว่าทำงานเป็นเจ้านายอย่างเดียวนะคะ อย่างที่ซันญ่าเคยเล่าไปทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆ